ธรรมะเปิดโลก ท่านรออะไรอยู่ การเวียนวนเวียนว่ายตายเกิด วนไปในวัฏสงสาร อย่างไม่รู้จักจบสิ้นนั้น ท้ายที่สุด สรรพสิ่งทั้งหลาย ได้แต่ความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย แล้วลูกรออะไรอยู่ รอไปวันๆ รอไปชาติแล้วชาติเล่า ลูกรออะไรอยู่หรือ สิ่งใดหรือลูกเอ๋ย สิ่งที่เป็นสิ่งที่ลูกนั้นรอ เพื่อมัน เพื่อได้มันมาเพราะมัน การอยู่ในวัฏสงสารนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใด ในสถานที่ใด ที่ตรงไหนของวัฏสงสาร ย่อมมีแต่ความทุกข์ แล้วลูกจะรออะไรอยู่หรือ ท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่มีอะไร แม้สักอย่างเดียว นอกจากความทุกข์ที่เราทุกข์ไปวันๆ สิ่งที่เราทำไปทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเป็นของเรา สิ่งที่เราแสวงหามาด้วยความเหน็ดเหนื่อย สิ่งที่เราใช้ความอดทนมาก กว่าจะได้มาครอบครอง เราก็ให้ความอดทนมันมาก ในที่สุดสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่ใช่ของเรา ร่างกายนี้ที่เราหลงอยู่ว่าเป็นตัวตนของเรา ในที่สุดเขาก็ต้องคืนสู่ กลับสู่ธรรมชาติ แล้วลูกจะวนเวียนไปเพื่ออะไรหรือ ยังรออะไรอยู่ ท่านทั้งหลายไม่มีอะไรเลยสักสิ่งสักอย่าง ที่จะมีอยู่ให้ลูกนั้นรอ จงรู้ตามความเป็นจริงเถิดว่า สิ่งที่เรายังเดินต่อไปนี้ เพราะว่าเราหลงอยู่ สิ่งที่เรายังเดินต่อไปนี้ เพราะว่าเราหลงอยู่ สิ่งที่เรายังเดินต่อไปนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ตามความเป็นจริง สิ่งที่เรายังไม่หยุดตนนี้ เพราะว่าเรายังไม่เข้าใจตามความเป็นจริง ท่านทั้งหลายจงฟังเถิดลูก สรรพสิ่งไม่เที่ยงแท้มีตั้งขึ้นอยู่และดับไป ไม่ว่าลูกนั้นจะเกิดเป็นใครก็ตาม ย่อมมีเวลาของการดับไป ไม่ว่าลูกนั้นจะมีอะไรเยอะแยะมากมายเพียงใดก็ตาม สรรพสิ่งนั้นมีกาลเวลาดับไป ท้ายที่สุด เราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆ แสวงหาไปเรื่อยๆ ความสุข ความทุกข์ทั้งหลาย ทุกอย่างเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แล้วก็เดินต่อไป การเดินทาง ช่างยาวไกลนัก ไม่มีที่สิ้นสุด แต่สุดท้าย ก็ไม่ได้อะไรเลย ความเหน็ดเหนื่อย ความทุกข์ยาก ความลำบาก ดิ้นรนขวัญขวาย ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้ เพื่อให้เราได้กิน ให้เราได้ดื่ม ให้เราได้มีครบทุกสิ่งทุกอย่างนี้ เพื่อให้เราสุขสบาย อยู่บนกองทรัพย์สินเงินทอง เพื่อให้เรามีคนรักเรามากๆ สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เราทำเพื่อใคร แท้ที่จริงแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราคิดเองทั้งนั้นเลยว่า สิ่งเหล่านี้ อาจจะทำให้สุขกับเรา แต่ถ้าเทียบกับความทุกข์แล้ว มันไม่คุ้มกันเลย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เขาผ่านเข้ามาเพียงชั่วครู่ แล้วก็ผ่านไป เราต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานกับสิ่งเหล่านี้ ร้อยเท่าทวีคูณ กับความสุขที่เราได้รับมา ท่านทั้งหลายเอ๋ยจึงไม่คุ้มอะไรเลยเพราะเขาไม่อาจเป็นของเราได้ และเราก็ไม่อาจจะยื้อเขา ไว้เป็นของเราได้ สรรพสิ่งทั้งเพียง สิ่งสมมติขึ้นมาทั้งสิ้น ไม่ว่าเราจะหยุดจะสั่ง ให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตามใจเรานั้นก็ไม่ได้ เพราะเขาเป็นสิ่งสมมุติ หมดสมมุติว่าเป็นของเรา เขาก็ต้องเดินต่อไป แม้แต่ร่างกายที่เราเรียกว่าเรานี้ก็เช่นเดียวกัน จิตผู้น่าสงสาร เมื่อครั้งออกจากกายไป ก็ต้องเดินทางต่อ ไปแสวงหากายใหม่อยู่ ตามกำลังของตน ตามบุญของตน ตามบาปของตน ท่านทั้งหลาย แม้จิตดวงนั้นจะสร้างความดีไว้บ้าง ไปเกิดอยู่ในโลกสวรรค์ อาจจะอยู่ถึงร้อยปีสองร้อยปี หรือจะเป็นพันปี แต่ท้ายที่สุด กาลเวลาก็จะหมุนเวียน จนไปถึงในช่วงเวลาที่เราต้องกลับมาเกิดอยู่ดี และโลกสวรรค์นั้น ก็ยังมีหน้าที่ ที่ต้องทำของจิตแต่ละดวง นำไปเกิดเป็นเทวดาเทพบุตร ที่มีตำแหน่งใหญ่โต ก็ต้องมีหน้าที่ ตามตำแหน่งของตนที่ต้องทำ การมีหน้าที่นั้น แสดงถึงความตกเป็นทาส ที่เราต้องเป็นทาสของหน้าที่นั้นอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเราจะเกิดเป็นเทวดาผู้น้อย ก็จะมีหน้าที่แห่งตน ที่จะต้องทำอยู่เช่นนั้น และสวรรค์ ก็ยังมีความรัก มีความโกรธ มีความลุ่มหลงอยู่ แม้สวรรค์จะเป็นโลกที่สวยงาม มีอายุขัยที่ยืนยาวตามกำลังของบุญของตน และยืนยาวมากกว่าโลกมนุษย์ แม้จะมีความเป็นทิพย์ไม่แก่ไม่เจ็บ แม้จะเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เที่ยงแท้เลย เมื่อกำลังบุญแห่งตนหมดสิ้นลง ต้องกลับมาเกิดใหม่ สร้างสมบุญใหม่ และการเกิดนั้นย่อมเป็นทุกข์ และเมื่อเราเกิดแล้ว ก็ได้พลัดพรากจากเวียงวังที่สวยงาม ร่างกายเรือนร่างที่สวยงามของเทพยดาเทพบุตรเหล่านั้น เราต้องมาเกิด และการพลัดพรากนั่นก็คือความทุกข์ ท่านทั้งหลายเอ๋ยท้ายที่สุด ถึงแม้จะเป็นเทวดาเทพบุตร อยู่ในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งอยู่นั้น อยู่ในตำแหน่งใหญ่โต หรือตำแหน่งที่เล็กก็ตาม ท้ายที่สุด เราก็เอาอะไรไว้เป็นของตนไม่ได้อยู่ดี ต้องปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามกรรม และการเกิดมาอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเกิดเป็นคนในชนชั้นระดับใด ต่างก็มีหน้าที่ที่ต้องทำตามกำลัง ตามสติปัญญา ฐานะของตน คนรวยเกิดเป็นคนจน เกิดเป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โต หรือเป็นผู้น้อย ก็มีหน้าที่แห่งตน นักธุรกิจมีหน้าที่ต้องค้าขาย ทำธุรกิจแห่งตน เกิดเป็นคนยากจน ก็ต้องมีหน้าที่ทำไร่ทำนา ปลูกข้าวอยู่ดี และหน้าที่ก็ย่อมเป็นทุกข์ เพราะเราตกเป็นทาสของมัน แม้จะอยู่ในตำแหน่งใด ในรูปแบบใด ท้ายที่สุดเราก็ต้องทุกข์อยู่ดี และการเกิดมาเป็นมนุษย์นี้ ก็ยังเสี่ยงกับการลุ่มหลงของตัวเราอีกด้วย หากเราไม่ถอดถอนความลุ่มหลง ยึดถือยึดมั่นในสิ่งต่างๆ ยึดตัวตน ยึดของของตน ลุ่มหลงในตำแหน่งหน้าที่การงาน ลาภยศ สรรเสริญ เราก็ยังคงต้องจมอยู่ ตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้ จนอาจสร้างกรรม กรรมที่เบียดเบียนต่อผู้อื่นบ้าง กรรมที่เป็นกรรมชั่วบ้าง และเมื่อครั้งหมดเวลาดับไป ตายไป ก็กลับไปเกิดอยู่ในโลกของนรก อาจต้องไปเกิดเป็นเปรต อสุรกาย โดนขังอยู่ในนรกมืดนรกเย็น อยู่ในสถานที่ที่ถูกทรมานต่างๆนานา จนกว่าจะหมดกรรม เมื่อครั้งหมดกรรม จึงได้ส่งมาเกิดตามบุญผลแห่งตนเศษกรรมที่ตนเองต้องชดใช้ หากกลับมาเกิดเป็นเป็ดเป็นไก่ สุนัข ปลานก หรือจะเป็นหมู ต่างก็จะมีหน้าที่แห่งตน ตามความสามารถตามกำลังของตน นกก็ยังต้องคาบกิ่งหญ้า กิ่งไม้มาสร้างรังให้แก่ตน เมื่อไข่ออกมาก็ต้องดูแลลูกของตน จนกว่าจะบินได้ และเมื่อเกิดเป็นเป็ดเป็นไก่ เป็นหมูเป็นสุนัข เป็นช้างม้าวัวควาย จะเป็นอะไรก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีหน้าที่แห่งตนที่ต้องทำ ท่านทั้งหลายเอ๋ยการเกิดเป็นสัตว์นั้นก็เป็นทุกข์ เพราะไม่พ้นจากหน้าที่ และสิ่งที่ถูกครอบเอาไว้ คือร่างกายนั้นๆ ตามสภาวะธรรมของกายนั้นที่เราครอบครอง เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ทุกข์อีก ถ้าไม่หลงสร้างความดี ก็อาจจะไปเกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง หรืออาจไปเกิดในโลกของพญานาค แต่เมื่อเวลาหมด ก็วกวนกลับมาใหม่อยู่ดี เกิดมาเป็นอะไรก็ตาม อยู่ในมุมใดของวัฏสงสารนี้ก็ตาม ทุกข์ทั้งนั้นเลย แม้แต่ดับจากกายไปแล้ว หากไม่ได้สั่งสมบุญบารมี ไม่ได้ทำความดีเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้สร้างกรรมกับใคร เป็นแต่เพียงคนที่เห็นแก่ตัว ทำอะไรทำแต่ของตัว ขี้เหนียว ไม่ยอมช่วยเหลือใคร เมื่อครั้งก็ยังต้องเป็นสัมภเวสี ไม่มีกินมีใช้ รอการเกิด เป็นสัมภเวสี จิตวิญญาณเร่ร่อน อยู่ในมิติ ในภพภูมิ เพื่อรอการเกิด รอบุญจากผู้อื่นเป็นเช่นนั้น การวนไปอยู่ในโลกของจิต รอรอบเกิดนั้นก็เป็นทุกข์ การเกิดเป็นเทพบุตรเทวดาก็เป็นทุกข์ เกิดเป็นกินรีกินนอนนั้นก็เป็นทุกข์ เพราะทุกที่มีหน้าที่มีความต้องการ ความไม่ต้องการ มีความไม่เที่ยงแท้ ตั้งขึ้นอยู่ ดับไป มีความพลัดพรากจากกันในที่สุด สรรพสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจึงเป็นทุกข์ ท่านทั้งหลายเอ๋ย วนขึ้นไป วนลงมา วนลงไป วนกลับขึ้นมา วนไปตรงไหน ก็มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นเลยค่ะ รออะไรอยู่หรือลูก รออะไร รอสิ่งใดหรือ มีอะไรที่เราจะต้องรออยู่อีกหรือ จากนี้ไปหากลูกนั้นเห็นแจ้งเห็นชัด ในการเวียนวนแล้ว จงปล่อยวางเถิด ถอดถอนความลุ่มหลง เพื่อจะได้ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและตนเอง ถอดถอนความลุ่มหลงที่หลงอยู่กับสรรพสิ่ง ยึดติดยึดมั่นถือมั่น ถอดถอนสิ่งทั้งหลายที่เป็นตัวตน เป็นของของตน ปล่อยวางว่างเสียเถิด อยู่อย่างไม่อยู่ มีอย่างไม่มี ทำตามเหตุตามกำลังที่มีอยู่ ขวัญขวายจนเกินความพอดี อย่าเบียดเบียนผู้อื่นและตนเอง จงเอาเวลาที่มีอยู่สร้างความดี เพื่อตนนั้นจะได้ออกไปจากกองทุกข์ในวัฏสงสารนี้เถิด เพื่อจิตแห่งตนนั้นจะได้เป็นอิสระ หลุดจากการตกเป็นทาสของวัฏสงสารนี้เถิด จากนี้ไปละเลิกการเบียดเบียน การฆ่า การทำให้ผู้อื่นตกทุกข์กายทุกข์ใจ ละเลิกการฆ่า ฆ่าทั้งกายของเขา ทั้งการฆ่าจิตใจของเขา คือทำให้เขาเป็นทุกข์ จากนี้ไปให้ละต่อการทำชั่ว ทั้งหลายทั้งปวง หมายถึงการที่จะเบียดเบียน ทำให้ผู้อื่นนั้นเป็นทุกข์ สร้างแต่ความดี ประพฤติดี ประพฤติชอบ ประพฤติแต่สิ่งที่ถูกต้อง เพื่อสั่งสมบุญแห่งตนเถิด เวลาเหลือไม่มาก การเกิดมาครั้งหนึ่ง มีชีวิตอยู่กี่ปี ก็ต้องตายจากโลกนี้แล้ว ถ้าตาย ถ้าดับไป จิตจะไปไหน สร้างความดีไว้เถิด เพื่อสั่งสมและต่อบุญไป จนกว่าจะเข้าถึงความพ้นทุกข์ อย่ามัวแต่ยึดติด ลุ่มหลงจมอยู่ในโลกใบนี้ เขาคือสถานที่ที่ทำร้าย ทำลายเรา ทำโทษเรา เขาคือที่ที่ทำให้เราต้องดิ้นรน เร่าร้อน ขวัญขวาย เป็นทุกข์ ทำให้เรานั้นต้องตกเป็นทาสของเขา จงถอดถอนความลุ่มหลงในเขาเถิด เพื่อเรานี้จะได้ไม่เป็นทาสของเขาอีกต่อไป จากนี้ไปให้ประพฤติดี ปฏิบัติดี รักษาศีล ไม่เบียดเบียน ตนเองผู้อื่น สั่งสมความดี เพื่อปูทางให้จิตตนออกจากกองทุกข์เถิด สาธุ